โดยเปิดคลิปออกมา ยามแดงพี่น้องเอ้ยลงมาสวนครัวหรือว่าสวนผักอะไรพี่น้องเอ้ยทางต่อแม่เพิ่นกะลงมาสอยผักเนาะไปถามเพิ่นสิสอยไปใช้หลายแท้เนาะ มีคนมาซื้อบ่หรือว่ามีคนมาขอเนาะพี่น้องเนาะ ว้าบรรยากาศค่อยค่ำยามแดงลงมา มื้อนี้กะ กะบ่ล่มปานใดพี่น้องเอ้ยสิเย็นหน่อยนึงเนาะกะห้วยไปน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย กับทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ เอฟ ซี เบิดสู่สุคนเบิดสมองสุบอน ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงวันนาอีกแล้วเนาะ ป้าจะกี่ว่าเฒ่าแม่ไปทางใดพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นก็ลงมาสวนผักเวียเนาะ มาคราวนี้ลงมาคราวนี้จ้าจ้ะงามดอกพี่น้องเอ้ยเขียวอุ้มทุ่มเนาะ สวนครัวสะดวงพี่น้องเอ้ย ใกล้แคมบ้านเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ผักก็จนออกหลอด ออกหลอกพี่น้องเลย สะดวงก็ว่าผิดว่าถือกันเนาะผู้ทางสาวแม่เพิ่นสืบก็เกือกอยู่เป็นวัดบ่แม่
เออเป็นดัง
สอยผักบัว สบายดีเด้อ
สบายดี
ป้าสอบไปทั้งหลายแท้น่ะ
สวยพักขั้นชม
ขั้นกินเองบ่
เออขั้นกินเอง
ต้นพี่น้องน้ำบ่
เออ
อืม เพิ่นซอยต้นพี่น้องน้ำพี่น้องเลย
สวยให้ในโรงมาขั้น
เพิ่นซอยเมื่อให้ในรองเพิ่นขั้นเพราะว่าผักมันกะลายน้องงามแน่ ป้าผู้เบิ่งทางสวนแม่ตู้มาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยสะดวกก็บ่ได้มาใกล้กับเป็นทิศผู้ใดเนาะเพราะว่ามีแต่ไปทางอื่น ลงมาคราวนี้ก็ป้างามดอกผักพี่น้องเอ้ยผักธรรมชาติเนาะ เขียวงามธรรมชาติพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังพอดีเนาะมีแต่พุ่น โอ้ผักหอมกันเนาะไปต้องการว่ามีงานเนาะเดือน มีงานอะไรก็ตามพี่น้องเป็นงานโรงงานบุญบ่เนาะคันต้องการก็ แซ่บติดต่อมาหาสะดวกได้เด้อเนาะ
มีงานมาเชื่อพี่เด้อครับ
แม่น <laughs> สะดวกกับเจ้าให้ทั้งเฒ่าแม่ทั้งแม่ตู้เพิ่นเนาะเธอเพิ่นอยากขาย พอได้ค่าอัน ครัวค่าหยังอะไรพี่น้องค่าในผักในหยังเนี่ยเนาะ ผักกับงามเขียวอุ้มทุ่ม อืม เป็นไงพี่น้องเอ้ย ผักจนออกดอกไว้ดีดอกอันนี้พี่น้องเอ้ย หลอกอันเผิ่งกับบินมาตอมพึกๆเด้อ เอาแม่เจ้าถิ่มมันยังนี่น่ะ งวนบ่กินบ่น่ะ ป้าพี่น้องเอ้ยพวกนี้ งามอยู่ดอกเนาะพวกนี้ ขั้นอ่า คักๆกินกับกั้นหมักเพชรพี่น้องเลย งามเนาะเด้พี่น้องบ่แม่นว่าต้องเว้าเนาะ ผักธรรมชาตินี่ ปลอดสารพิษพี่น้องเลย ขี้ฝุ่นธรรมชาติ
คุณขี้งัวขี้ควายเหรอ
ฝุ่นขี้งัวขี้ควาย เพราะว่ากับอย่างมันใกล้แค่บ้านแน่เนาะแม่เนาะ
เออน้ำทางหลวงลงมา
น้ำทางในบ้านยังจักน้ำขี้ฝุ่นยังได้พี่น้องไหลมาแต่บ้านยังเนาะ
คุณยัง ไม่สู่ดิที่นี่หรอก
ขยะ ขยะงามแน่
ปุ๋ยธรรมชาติไม่ได้ใส่
อืม แบบธรรมชาติ
คุณขี้งัวขี้ควาย
สอยเรื่อยบ่จะงามนี่
มันถอยบ่ไหวมันนั่นนี่
อืมมันคาดว่าเขาสอยเรื่อยเพราะว่ามันสิใบมันสั้นบ่
เออมันก็เป็นใบไม้
อืม
ใบไม้มันก็ถ่ายสี
คันเฮาอันบ่สอยมันก็เป็นใบน้อยเนาะมันยุอยู่เนาะ
เออใบหน่อยใบ ก้อยนี่แหละ
เพราะว่ามันก็สิบ่ซัดบ่
อืมมันก็เป็นวันหนึ่ง ถอยให้มันถอนยอด
อืม คันคนนั้นคนมาซื้อนี่ไปเฮ็ดเวียกเจ้าสิ
ขายอยู่
ลงเป็นนานบ่หรือว่าซอยเป็นไว
เออทั้งหอมก็เป็นนาน
อืม
ทั้งหอมทั้งบัวนี่ก็สวยนะเฮ้ย
ซอยเฮาก็เอาเอาไว้เอาหัวมันเนาะ
เออ
ไว้เอาแนวปลูกอีก
สวยแน่
ต่อต่อปีต่อไปพี่น้องเอ้ยคันเฮาสิกลก็ ก็คือสิบ่ได้แนวมันเนาะอีกอย่างก็มันก็มีอ่าผักบัวสองแนวพี่น้องเอ้ยผักบัวเลย
ทำไปลูกมันก็ไม่ได้แนวนะ
อันนี้ผักบัวน้อยเนาะแม่
บัวน้อย
ผักบัวน้อยเฮาก็สิปลูกเอาหัวมัน
บัวน้อย
ช่อยกินไวมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย คันว่าเป็นผักบัวเลยนี่เฮาก็สิกลเบิดเหงามันเลย
เออเอาแนวมันแหละ
คันว่าสิเอาแนวมันต่อก็กลได้ก็
ถ้าไปลูกมันก็ไม่ได้แนวนะ
ตัดตัด ตัดยอดยามเฮาก็ไปโบงต่อพี่น้องเอ้ย อืม
มันยังเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดยังเสียเซล
จักเพิ่นคว้าหัวงัวอีกยังหัวหนึ่งบ่ะ
อ๋อ
เสี่ยวเคยเพิ่นมาแล้วปะงานรองพี่น้องเอ้ย หาสิอัน วิทย์ไป คืนนี้ก็เบิดขึ้นจนเขาแจ้งเท่าหุ่ง จะรวมกัน
หิวนอนอยู่เดี๋ยว
หิวนอนไม่ง่ายพี่น้องเอ้ย
เชียร์ละวงบ่
เสียลำบงผ่อนลำบง อ้ายพอมึงนี่เป็นว่าเฮ็ดอันบ่าวให้บักหอมมึงไง พอหอมจะเราขี่รถจักรเราไปใส่ไปหน้าปะ ห้วยแต่บ่เห็นเลยเนาะมื้อนี้ มาบ่ได้มาเลยคน
มันก็มาเนาะ
โอ้ตะเวนก็สิตกดินนะ บรรยากาศค่อยค่ำยามแลงอยู่ทงไร่ทงนาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศธรรมชาติเนาะชีวิตบ้านๆอ่ายามนี่ก็เป็นยามฤดูแล้งแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นยามฤดูนาเฮ็ดนาก็ออกมาทงไร่ทงนาก็ เดี๋ยวไปทางใดก็เข้าน้ำเขียวอมทุ่มอยู่เนาะก็มีเอ่อปลูกก้าปลูกหยังแหละเนาะคันน้ำลำนาก็ ยามเกี่ยวก็ ก็สิงามกันพี่น้องเอ้ย บรรยากาศค่อยค่ำยามแลงเนาะอ๋อตะเวนสิตกดินแล้วเนาะ งัวควายก็ยัง ยังบ่เข้าในหมู่บ้านอยู่พี่น้องเอ้ยหาเล่ม ต่อเพื่องห่าวยังอยู่เนาะ ผักกาดก็จ้อ ละวานที่ดอนทางนานมีตู้มาเพิ่น อันเนี้ยผักอันผักบัวเนี่ยอันทางบุญเพิ่นอัน จองนะแม่จะว่าประมาณนานเท่าไหร่เนี่ย ทำไมอ่ะ ผักบัวหอมหอมนี่ แสนหนึ่งบ่ฮอดเป็ดหกสิบเจ็ดสิบใครเนาะแม่เนาะ อืม
มีสามล้าน
เออเออไปเอิ้นกินข้าวเลยแม่ไปกินข้าวไปแล้วไป ก้อยนางเออเออไปกินข้าวก่อนพี่น้องเลย เอาเพิ่นกับครัวก้อยอันนางยังอยู่เอาผักชีปะตัดผ่ามาไม่ไปไล่คุ้ยก่อนพี่น้องเลย ควายขับยามแรงมาเนาะแต่ละมือกับไปไล่คู่มือ งัวควายกับเต็มจุทงให้ทงหน้า ควายหลายเจ้า ใส่เลขควายสะดวงเบิ่งบ่ได้มาใช่ไหมจ๊ะ มาเดี๋ยวเบิ่งก่อน บ่ได้มาใช่ไหมจ๊ะ เฮ้เบิ่งมาก็เฮาเลย ให้มาเลย ควายสะดวกคือบ่เห็นหยัง แต่มือก็ออกมาไล่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่เป็นตกดินนะ ให้ควายฮะเห็นบ่ ถ้าได้ขึ้นมาพี่บ่ มันอยู่หน้าอันเถิบทุ่มนี่บ่ เออ มันลูกมัน มีบ่ลูกมันอยู่นี่ ลูกมันมีบ่ ควายจะบัดบ่เนี่ย เอาควายไปใส่เนี่ย เออบักของของเขาคือขึ้นมาวะ หมูมันขึ้นมาก่อนนะพี่น้องเลย ควายสะดวกผมยังบ่ขึ้นมา ใช่เดียวไปคือบ่เห็น เออ มันกับบุมาน้ำเนาะ อืมควายเต็มท้องไห้ท้องนา ขึ้นมาแต่อันควายแล้ว ควายใส่มันอยู่คอกคน อืม มารู้นี่ก็ละรู้แรกเนาะเพื่อนเนาะต่อเพื่อนก็เห่า มันค่อยกำลังขึ้นมา แต่มือก็สิไปไล่ไปสิแหละแต่ละมือกันเนาะเพราะมันกระบุมมาเองพี่น้องเลย ต้องได้ไปไล่เอาไปไล่เอาจังมา ยามนี่ก็ ปล่อยก็สบายแน่พี่น้องเอ้ยผู้ใดยามมัน เฮ็ดให้เฮ็ดหน้านี่โอ้ผู้ใดมีเลินห้อม บ่มีข้อขังก็อยากลำบากแน่พี่น้องเอ้ย สะดวกกะ บัดยามมันก็ขังไว้ เลินพี่น้องเอ้ย ขังไว้อยู่บ้านเศร้าเอาเนาะเศร้าเลินพระเจ้า เศร้าเอาไง เศร้าแต่แต่เดือน หก จนฮอดเดือนสิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ด จึงออกมา จาก คอกเรือนที่เฮาเศร้าเนาะ เอาเงินให้เขาเจ้า เศร้าแล้วก็มันเบิดหญ้านะก็เอาเพื่องให้กินเบิดเพื่องแล้วก็ ไปเกี่ยวหญ้าไปทางเลย มีสะดวกเกี่ยวแต่เก่าเลยเนาะ ครัวอยู่ใส่ได้บ้านี่ ไปอยู่พอกมันพุ่นแหละ แต่เว้นสิตกดินได้ นี่หอดครัวแล้วพี่น้องเอ้ยบนเพิ่นเคยมานอน การบ่มาอะไรกับบ่เมื่อ ควายสี่ตัวหาตัวทั้งตัวน้อย ทำอะไรกับบ่เมื่อ รัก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  ใส่ลูกหน่อยมึงได้ค่ะ ให้ลูกหน่อยเลย เฮ้ยเฮ้ยรักรักเห็นแล้ว รักรักรัก เคาะเคาะเคาะ หมองเพิ่นเคยนอนไปนอนหมองเพื่องนี่ เพราะมีหมูนํพี่น้องเลยเพราะว่าเฮือนสะดวกก็อยู่เหนือพุ่นเนาะ ในกับบริไกลประมาณลักหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย พาลูกมาเฮ้ยเฮ้ย ไป ไปพาลูกมา ตัวใกล้ก็มีอยู่เพิ่นไล่มือกินมันบ่เมื่อนำ ให้ลูกหน่อยมึงเด้ รักรักรัก เฮ้อ เฮ้อเออ ขี้แตกขี้แตน ขี้พ่น ขี้พ่นเขียว ไล่สี่ลังรุดเมื่ออยู่บัดใกล้ฮอดทางเขานี่เขายากนี่เพิ่นย่านในทางมันโฮม นี่ใหญ่เติบมาสิคลอดช่วงเดือนสิบสอง อืม อืม เออ อ๋อขี่กันที่อะไร มาขี่อยู่คอกกับบ่ เอาขี่กันนี่เนาะขี่ป้ามันคุโตแล้วพี่น้องไง ยังไง อีเป็นตัวนึงขี่แล้วขี่ ฮ่าหลอกหมักนิ้ว ลกอยู่เลย ว่าได้งิ้วเดี๋ยวนี้อย่างกระแพงพี่น้องเคยมีต้นงิ้วก็ดี รักรักรัก บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคอยขามยามแรงลงมาก็สิประมาณนี้ อืม รักรักอืม อืม โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สะดวกกันที จบเพียงไว้ชำนี้ก่อนเด้อเนาะ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า แล้วก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้สะลวงแน่เนาะกดไลค์กดแชร์ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะโฆษณาหั่นแหละ ไว้สะลวงมีได้ได้พี่น้องเลยพอได้เติมบัตรเติมเงิน เติมเน็ตเติมหยังเนี่ยพอได้ ออกคลิปลงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะถ้าสะดวกบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ อืม สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงไว้ชำนี้ก่อนพี่น้องเลย สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ